เล็กก็แตกเหมือนกัน
นะโจ๊ก
อ๋อแกลงนั่นเหรอโอเคโอเค เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปรอแป๊บนึง เดี๋ยวแว้นรถไป
ก็เกิดการที่ยิงยางในเกิดเกิดขึ้น
เฮ้ยโหดละ
โอ้โหเมืองนี้ยิงกันมันด้วย
อะไรวะไหม้แล้วมึงหนีไปได้ไง ไหม้ที่มันล้างได้ใช่ไหม เอ้าไอ้โจ๊กอยู่กลางนี่หว่าไอ้นี่ไปมีแข่งวะดูอะไรตรงนี้
ผมยิงกันมันมากเลยขอแจมหน่อยดิไม่ไหวแล้ว มึงจะมันกันเกินไปแล้วโอเค โอเคสองตัว มันยิงกันมันมากเลยเมืองนี้ โอเค จบ โอ้ยมีมีมีตัวกำลังมา เฮียแล้วเฮียแล้ว
เอ้ยดูอินดูอินดูอิน
เฮียแล้วกูตายแน่เลย กูไม่มีปืนด้วย อุ้ยตายตายเรียบร้อย มีแต่หนอด ถ้าล้ม ถ้าโดนลุม
เออขับรถไปหาเลยตะกี้
ขับมันเลยข้าโดนลุม ข้ามีแค่ดอทกับปืนสั้น เออ น่ะบินกลางแต่ลมมาก็ได้ โอ้ยกระเป๋าเอากระเป๋าเผื่อไปด้วยเราไปคนเดียวไง เอ๊ โยนใส่แม่งเลย ข้าตาย
ที่ลิง เดินไปแล้ว
ไอ้อย่างสิบสองละ
ข้างในก็มีรถอ่ะ
เฮ้ยดัก
ในรถกระบะอยู่ซ้ายมือแกนั่นแหละ
อืม
ยกสูงลุยยาว
ได้ เอาไม่ได้
ๆระแวงไงระแวงลูกโป่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีคนในนั้นนะ เมื่อกี้มีคนสลิง
เออ อ๋อ ไปไอ้สองตัวที่พี่ยิงยิงยิงพี่มันน่าจะเข้าไปในเมืองนั่นแหละเพราะในเมืองมันมีคน เดี๋ยวรถพี่ระเบิด ดูเดี๋ยวครับมีดอทกับปืนสั้น
เฮ้ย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 
นั่นไงนั่นแหละสองตัวนั่นแหละนั่นแหละ ไปเลย ไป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  ข้างหน้ามีมีไอ้นั่นชุบนั่นแหละ มันมาไม่ทันหรอก โยนกระเป๋าดักรอเลย เหี้ยแม่งตามโคตรไวเลย โยนกระเป๋า
อะไร
ไปไกลๆก็ได้
อ๋อ
ไปไกลเออไปไกลๆก็ได้
อย่ามายุ่ง
เออตรงนี้ก็ได้โอเคมาร์คให้ พี่ใหญ่อะพี่ใหญ่ไปออปติมัสพาม เออ
ที่ไหน
พี่ใหญ่ อ่า ถึงจะช้าแต่ก็ยังเป็นเกราะให้เราได้ไป
เออที่วัดครับ
เอ่อออปติมัสพามมาแล้ว มันบินมาว่ะ <laughs> มันบินมาบินมาแกบินกับกระแสลมไปเลยให้กระโดดสายลมไม่ติด
เฮ้ย
ไม่ติด ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร
หาละ
เอ้ยโยนในน้ำไม่ได้โอเค ว่ายไปเลยว่ายส่วนน้ำด้วย <laughs> ไกลแล้วไกลแล้ว แม่งตามสุด
ลงมาไม่เป็นไร
เออติดติด
เฮ้ย
มันจะเอาให้ได้เลย
อืม
มันยังตามอยู่เลย
อืม
เฮ้ย
หัว
ไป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 โอ้มันยิงว่ะ ไปที่อื่นดีกว่ามีรถอยู่ในปั๊ม ข้างหน้ามีคนเด้อกำลังยิงกันเลย <laughs>
ชีวิต
หนีเสือเออชีวิตแม่งอะไรกันเนี่ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีเลยมีที่ชาร์จชุบ รีบไปส่งพิซซ่าไป
นี่คอมพิวเตอร์เฉย
เออ
เฮ้ยเรนมันออกแท้งเลยเหรอออกมาจาก
อย่าบอกนะว่ายังตามอยู่โอ้โหมึงจะมันจะสุดเกินไปแล้ว
มันออกผสมเวทนั่นน่ะ
ไปแล้ว
เอามันจะเอาคีเวทด้วยเหรอวะ
อืม
มันจะดุไปนะ
ไอตัวนี้รุ่นใหญ่ไอตัวนี้รุ่นใหญ่
แต่มันก็ตีไวนะ
อืม
ต้องเป็นจริงอ่ะมันต้อง
อืมแล้วไปตั้งหลักเลยก็ได้
อุ้ย
ไปไหนดีวะ
สาม
นี่ดีกว่า
โอ้ยจบ
เฮ้ยโน้ตปิดแล้วรับหน่อย
ไปเก็บเป๋า ออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้ว อ้าว ไอ้เกือบแล้ว
เฮ้ยมีคนแรมมา
มีเราต้องได้มามาช่วยตีหน่อย
ข้ากำลังไปข้ามีปืนสั้นกระบอกเดียว
ไม่อยากเล่นว่ะ
เพราะว่า
เรียบร้อย
โอ้โดนไลท์เซเบอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไป
เยี่ยมยังตามมาอีกเหรอวะ
พี่ ตามแม่งสุดอะบอกเลย มันมีกระเป๋าด้วยมันกำลังกินพิซซ่าก่อน
โอ้ ยแฟน เห็น
เดี๋ยวรอให้พวกแม่งไปก่อน เดี๋ยวโชว์ลีลาเก็บการ์ด โอ้ระเบิดไม่มีด้วย มาละมาละ มันเห็นไหม ไม่เห็นเว้ย มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น เหมือนมันให้เพื่อนมันอ้อมหลังพี่เลย ใช่ จริงเดี๋ยวมันให้เพื่อนอ้อมหลังพี่ อยู่นู่นนะ มันเฝ้าเลยว่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถ้ามันโดนปืนสั้นยิงตายมันคงฮาน่าดูนะ มันเตรียมบินอีกแล้ว มันไม่เห็นไง
ตายหมดแล้วเนี่ย ตายหมดแล้วนะเฮ้ย
มันยังไม่ไปเลยดูเลย มันเฝ้าเลยมันมันมันกะมันรู้อยู่แล้วไงว่าแกชุบอ่ะ มันเดี๋ยวมันก็ไปหาเพื่อนมาแล้วมันยิงกับบอท ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้ว วิ่ง
อันตียังไม่หมดเลยดูดิ
เฮีย ยิงฟาดนัวๆ
อย่าแม่งเลยชุบตรงเนี้ย
เด็กก่อนบกมือละ
ไอ้กอนไอ้กอน
อย่าไหม โถชุบแม่งตรงนี้เลย ข้าไปแล้วไปเจอข้างหน้า ข้าหนีแล้วไปไปเจอหน้า อย่าแม่งเลยชุบตรงมันแหละ ลุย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  โอ้ทำไมที่นี่จนนะวะ ไม่มีอะไรให้เลย โหอยู่กลางวงเลยเราอะ เดี๋ยวก็ แบ่งกัน อ่ะเอาไปเลย แบ่งกันแบ่งกัน หาก่อน
เขาทีมเหม่ออยู่อะไรเงี้ย
ออกไปจากป่าไหม เสียวๆว่าอยู่ในป่ามองไม่ค่อยเห็น อ่ะติดอีก
ต้นก็ให้เรนดอร์เล่นแล้วกันตานี้
อะไรนะ
เดี๋ยวเลดเดี๋ยวพังงาดเองเลดอ่ะ
เย้
มีรถมามีรถมา มีรถมานี่ นี่เราวิ่งเลย นู่นนู่นมันลงนี่ไอ้ไอ้คู่นั้นแน่เลย ใช่ไหม เปิดศึกก่อนเลย เรียกมันมา มันเห็นละมันเห็นละ เดี๋ยวแกรอมันมาเด้อ เดี๋ยวล่อมาให้ นั่นแหละ
ใช่นะ ใช่ใช่
ซูมไว้ซูมไว้เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไปล่อให้มัน มีคนสไลด์ตะลิงมา นี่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  มันจะสไลด์ขึ้นไปบนนี้อ่ะบนเกาะลอยฟ้า นี่
ฮัลโหลฮัลโหล
มาเข้าไปในนี้เติมเลือดข้างบนตัวนะ ไปละวิ่งละ
ลัมเบอร์ลัมเบอร์ลัมเบอร์
มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวระวังบนเกาะลอยฟ้าด้วยมันยึดเสากันสำเร็จแล้วมีตัวอยู่ ยิงกูแล้ว อุ้ยโดนตะไนใหญ่กูว่าแล้ว โอ้โหเอ้ย เอ้โถ โอ้ ระวังเด้อ หายมุมจัด เล่นเลยก็ได้หนีถ้าจะเล่นเล่นเลย ถ้าจะแล้วก็ชุบยากแล้ว นั่นแหละบนเกาะมันมีอ่ะ
อยู่ๆข้าก็รู้สึกว่ายุคสมัยใหม่มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว
อันนั้นบอท
โอ้ยยุคสมัยอะไรวะอดิตเหรอ
ใช่ใช่ มันเป็นความรู้สึก
เชียมันมาแล้ววะ
มันบินละมันบินละ
มีแบ็กเหรอมีแบ็ก
มันบินละมันบินละ มีรถซ้ายมือข้างหลังแก เสียงรถ โหหลายตีเลยรอบนี้
โอ้ย
น่ๆๆยังอยู่เลย
หายตู้
ตายปะ โอ้โห
การ์ดค่าอยู่ที่ใต้ใต้ล่างแก อ๋องั้นเลยอะ <laughs> แน่นอน เก็บกระเป๋าไว้ด้วย เอาไว้ใช้ เออไป มาร์กนี่แหละ
เฮ้ยสองคนเพลินกันเลยเหรอสองคนอะ
สอง
เออ
เปิดเงินเลย
ชุบกันมันเลยนะ <laughs> ชุบผัดกันไปผัดกันมา เข้าป่าแล้วไม่ค่อยหลอด โยนเป๋าเลย สวย
ไอ้ต่างมันปิดไมค์แล้วไอ้ตัวเนี้ย
เออ
เมีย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 โทรมา
อ้าวเต้นแม่แล้วก็ได้ <laughs> กำลังชุบเลย
เฮ้ยแอคเก่งลงไปลึกจังวะ
วิ่ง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 
ไปใหญ่
ละเอียดมาก
ป้าปืนหาย เหี้ยละ โอ้โอ้ติดติดติดบั๊ก อ๋อไปไหนวะ โอเค ไปลุยแล้ว
ไปป้อมเลย ไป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  โอ้โห ไม่รอดเลย
ฟิกเกอร์เลยเหรอวะ
ดัน ดันที่สองเวฟ
เป็นดอเฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้ไอ้ดาวตายเอาไว้แน่
เหี้ย เฮ้ย มันเป็นไปเปิดเขาก่อนนะนะเรนดอร์อะ น่าจะคำนวณครับเนี่ยครับอุ้ย อะไรกันมันน่ะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ถามจริง
โอ้ โอ้ อุ้ยเหี้ยเจ็บ
เดี๋ยวรอช็อตรอช็อตหนูอลิสจ่ายอันตีสวยๆนะ มองหน่อยวะ
ได้
เล็กยื้อไว้ตอนนี้ข้ายัง เล่นสุดไม่ได้
แต่ตอนนี้ก็จะโดนงัดอีกแล้วไม่งง
แต่เล่นได้เล่นได้เล่นสุดได้ตอนเนี้ย
เดี๋ยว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 
โอ้ยเรียบร้อยไม่ไหว
skill ได้ skill
ฮ่า ตาย หลับปุ๋ย